สวัสดีเช้าของหนูจิ๋วน้อยนะคะ นี่หนูจิ๋วน้อยกินนมทั้งคืนเลย คุณแม่ก็ขาสั่นเอาคุณแม่ขาสั่นขาสั่น ขาสั่นหนาว มือน้อยๆวันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะเช้านี้ หนูจิ๋ววิ่งหลายรอบแล้ว เอาอยู่ใต้ท้องแม่แล้วยายจิ๋ว หนูจิ๋วเอ้ย หนูจิ๋วน้อย มาเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โหสวัสดีค่ะแม่แม่ สวัสดีค่ะโอ้โหเล่นกล้องเป็นด้วยนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้โหผ้ามันใหญ่ผ้าใหญ่กว่าตัว ไปแล้วไปแล้ว คุณแม่ผ้าห่มได้ นิดนึงผ้าห่มคุณแม่นี่ ไม่ค่อยหนาวนะแต่คุณแม่ก็ยังขาสั่นอยู่ มา มาเล่นกับน้องไหมนี่ ฮะ หาน้องไหมนี่ มาแล้วหนูจิ๋วไปเล่นกับพี่แล้ว หนูจิ๋ว เอ้ยเอ้ยโอ้ยเอา หนูนอนหลับสบายไหมคะเมื่อคืนนี้ หนูหลับสบายไหมคะ <laughs> เอามาแล้วค่ะเอามาเร็ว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 มามาเอาไม่มาไกลแม่ เอาไปหาแม่แล้วไปละเอาวิ่ง ไปทางไหนดีหนูจะไปทางไหนดีเนาะ โอ้ยหนูจิ๋วจะไปกินนมค่ะ โอ้ยหนูจิ๋วจะไปกินนมค่ะ โอ้ย เอาไหน ไหนเต้านมอยู่ไหน หนูกินนมเก่งมากเลย กินนมทั้งคืนเลยทั้งวันเลย ดูท่าดูดนมก่อนนะคะ โอ้อร่อย อร่อยจังเลยค่ะ วันที่3แล้วนะคะวันที่3ของหนูน้อยแล้ว เอาแคบจังเลยลูกเอา โอ้แคบก็ไปเอา <laughs> ผ้าก็จะตกแล้วนะคะ ไปละ ผ้าหนูจะตกแล้วค่ะ แต่วันนี้ไม่ค่อยหนาวนะคะหนูวิ่ง โอ้ยเอาออกถ้าไม่ค่อยหนาวนี่ แดดออกแล้ว พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว โอ้โห กินนมก่อนนะคะ กินนมก่อนค่ะ ท่าดูดนม อร่อยจังเลย อร่อยจังเลยค่ะ หนูกินนมเก่งนะคะแม่แม่ โอ้ดู จริงจังมากเลยนะกับการดูดนม เอาเปลี่ยนเต้าเปลี่ยนเต้า เขาฉลาดมากเลยนะ กินเต้านี้หมดก็ไปกินเต้านู้น เหมือนกับว่าน้ำนมมันไหลออกมาไม่ทันอ่ะ โอ้ยดูคุณแม่คุณแม่ขาสั่น ขาสั่น หนาวค่ะคุณแม่ คุณแม่ขี้หนาว เอา กินให้อิ่มก่อนลูกกินให้อิ่มก่อน ดูคุณแม่สิขาสั่นระดดอยู่บัดนี้เอ้ย ว่าจะล้าง แผลให้ก็กลัวคุณแม่หนาวดูวันนี้ถ้าแดดออกจะล้างแผลให้อยู่ หนูจิ๋วหนูจิ๋ว ไปทางไหนลูกโอ้ดูแม่เขาดันหัวไว้ แม่ดันหัวไว้ให้กินนม วาวา วาวาก็ดูน้อง ดูน้องกินนมใช่ไหมลูก วาวาดูน้องกินนมแล้วลูก โอ้ ดูน้องกินนมเลย ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่วันนี้
เย็น
เย็นนิดหน่อยไม่เย็นมาก
ไม่เย็นเย็น
เอา ยังกินนมอยู่ยังค่ะยังไม่อิ่มนะคะ คุณแม่บอกว่ากินเลยลูกกินเลยสาวน้อยกินเลยค่ะ ฟินกับการกินนมมาก ฟินมากเลยกับการกินนม แม่ก็ขาสั่นแม่ดาวรุ่งหนาวบ่ หนาวโอ้แม่บอกว่าหนาว เอาไปทางไหนอีกแล้วเอาหมุนตามลูกเอา โอ้ให้ลูกไปกินฝั่งนู้นบ้าง ดูดอ่ะ โอ้ยสาวน้อยกินนมเยอะ ถ้าไม่อิ่มหนูไม่หยุดเอาอิ่มหรือยัง ฮะ อิ่มหรือยังลูก อือ อือ หนูยังไม่อิ่มค่ะ อ้าวยังหาอยู่ค่ะ โอ้ โอ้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 โหนี่ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ดูหลังดูหลังหนูจิ๋ว ดูหลังหนูจิ๋วนะคะนี่ หลังหนูจิ๋วไม่เป็นอย่างเงี้ยลูกหลังหนูจิ๋ว ไหนดูหลังหน่อยสิ เอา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  เอา ไปทางไหนดี จะไปทางไหนดี เอามา มาเร็ว เอา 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 แม่ขวางไว้ให้กินนม ส่วนพี่ชายก็ดูน้อง อร่อยจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะสาวน้อยโอ้โหดูมือโอ้โหส่งเสียงด้วย ส่งเสียงด้วย แม่นะรุ่งหาอะไรไม่มีอะไรหรอกนะผ้าห่ม คุณแม่หาอะไรกินหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวจะไปหาอะไรมาให้กิน เอา หนูจิ๋วกินนมอีกแล้ว กินนมอีกแล้ว โอ้เอากินอีกแล้วค่ะหนูไม่อิ่มค่ะ บูมบูมอย่าเข้ามาบูม บูมเฮ้เฮ้อย่าเข้ามาเดี๋ยวแม่ดาวรุ่งเขากลัว นู่น หนูน้อยเอ้ย มีเพื่อนมาแล้วนั่น เพื่อนมาเล่นแล้วนั่น หนูน้อย เอาอ๋อหนูยังไม่อิ่มค่ะแม่ หนูยังไม่อิ่มเออลูกยังไม่อิ่มแม่ ลูกยังไม่อิ่มเนี่ยเห็นหมาแล้วแม่บูมเอาเลยแม่ดาวรุ่งเห็นหมาแล้ว เออ เออ หลบก่อนหลบก่อนบูมหลบก่อนเร็ว แม่ดาวรุ่งเขากลัวหมา น้อยหนูกินนมยังไม่อิ่มนะคะ สาวน้อยกินนมเก่งค่ะ เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินโอ้ยต้องล้างตาให้แล้วนี่ คราบน้ำตาบ่ลูกหรือคราบนม ฮะ คราบนมบ่ คราบนมหยดใส่ตาแน่ๆเลย เดี๋ยวจะล้างตาให้นะลูกนะ เอาเอาเอาเฮ้ บูม นี่บูมนี่เนาะ เป็นกำลังใจให้หนูน้อยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูจิ๋วด้วยนะคะ เด็กน้อยกินนมเก่ง